กระดูกทับเส้น แขนขาอ่อนแรง ดูคลิปนี้
70 ป่าเราเป็นงี้เราต้องกินเลยเราไม่ยอมหรอก เรากินแล้วก็ยังชั่วลูกเต้าจะมาขัดฝางไม่ได้หรอกแม่มีอะไรดีก็กินนะแม่เอาวะ
แม่ว่ามันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะมันคุ้ม
นะคะมันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะบอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิ คนไหนที่เขาไม่กินน่ะก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ตั้งทักล้านหนึ่งมึงตั้งไว้วันนั้นแหละแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้ให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย บอกมันอย่างนี้นะเปรียบเทียบกันยังมันยังไม่ฟังไง
ยาอะไรมันจะผลิตภัณฑ์มันจะดีขนาดนั้นพอทานมานี่ก็หมดเป็นแสนแล้วนะกินมาทุกอย่างอ่ะ
กินมาทุกอย่าง
กินมาทุกอย่างแนะนำใครแนะนำมีไหนว่าดีก็ไปบีบไปนวดไปฉีดยาไป กายภาพบำบัดก็ไปทำทุกอย่าง มันก็ทุเลามันก็หายหายแล้วก็เป็นต่ออย่างเงี้ยจนมาดีถึงขนาดนี้ก็คิดว่าเรา ก็จะกินต่อไป
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดยักย้ายเองไม่ได้เลยคนเดินไม่ได้5 เมตรเนี่ยกลับเดินได้5 เมตรและเดินได้1 กิโลไปกลับได้สบาย
ปวดไอ้ สะโพกเล่าลงขาค่ะ บัดนี้ขับรถเดินทางไกลค่ะหอบขาขึ้นรถ คันว่าสิไปเดินทางไกลนี่คิดยากไว้ถ่าแล้ว ต้องหอบขาขึ้นรถให้จังไหนเนาะ สิได้ตัดขาบ่นอว่าสั่นคิดผู้ใดบ่เคยล่องก็ล่องซะ บ่หักชีวิตเจ้าของสิไปหักก็ไปเรายาปลาปิ้งเลขเลิกเขายังซื้อได้อ่ะแค่นี้ไปยังเขาจะซื้อกินบ่ได้ มาหักชีวิตเจ้าของมันไผสิหักลูกหลานก็บ่หักเด้ ยกเงินเจ้าของซื้อเลยค่ะบ่ต้องเสียดายเงิน